เรื่องตำแหน่งในวงโคจรและตำแหน่งปรากฏของดาวอังคาร ดาวเคราะห์วงในมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในวงโคจรทำให้มีมุมห่างเปลี่ยนแปลงไปแต่ไม่เกิน 90 องศาทำให้ในบางตำแหน่งดูเสมือนว่าดาวเคราะห์ขึ้นและตกพร้อมดวงอาทิตย์ บางตำแหน่งเป็นช่วงเช้ามืดก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น และบางตำแหน่งสังเกตเห็นช่วงหัวค่ำหลังดวงอาทิตย์ตก ส่วนดาวเคราะห์และวงโจรนอกจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งทำให้คนบนโลกสังเกตเห็นเช่นเดียวกับดาวเคราะห์วงใน ตำแหน่งในวงโคจรและตำแหน่งปรากฏของดาวเคราะห์วงนอก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน เป็นดาวเคราะห์วงนอกมีโคจรอยู่ไกลกว่าดวงอาทิตย์ ไกลกว่าโลกของเรา และมีคาบการโคจรรอบดวงอาทิตย์มากกว่าโลก เมื่อตำแหน่งในวงโคจรของดาวเคราะห์เปลี่ยนแปลงจะส่งผลให้มุมของดาวเคราะห์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรล่ะ และผู้สังเกตอยู่บนโลกมองเห็นดาวเคราะห์วงนอกเป็นอย่างไร ทุกคนเคยสงสัยกันหรือไม่ คำนวณมุมที่โลกและดาวอังคารโคจรโดยใช้สมการและตัวอย่างการคำนวณในตารางกำหนดให้โลกและดาวอังคารมีวงโคจรเป็นวงกลมในระนาบเดียวกัน และมีอัตราเร็วในการโคจรคงที่ มีคาบการโคจรประมาณ 365 วันและ 687 วัน 2. ศึกษาวิธีการระบุตำแหน่งของโลกและดาวอังคาร เมื่อโลกและดาวอังคารโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 จากภาพสำหรับบันทึกตำแหน่งของโลกและดาวอังคารในวงโคจร โดยกำหนดให้โลกและดาวอังคารมีตำแหน่งเริ่มต้นที่สูง 3. ระบุตำแหน่งของโลกและดาวอังคารเมื่อเวลาผ่านไป 100 วัน ลงในแผนภาพอังคารในวงโคจรและใส่เลข 2 กำกับ เพื่อกำหนดให้เป็นตำแหน่งที่ 2 ลากเส้นตรงจากโลกไปยังดวงอาทิตย์และลากเส้นตรงอีกเส้นจากโลกไปยังดาวอังคาร วัดขนาดของหางดาวอังคารโดยใช้ไมโปรเจคเตอร์ดังรูปนะคะ จากที่ได้เริ่มทำกิจกรรมคำนวณมุมโลกหลังจาก 100 วัน โลกเคลื่อนที่ไป 98 ดาวอังคารหลังจาก 100 วัน ดาวอังคารเคลื่อนที่ไป 52.07 องศา ตำแหน่งของโลกและดาวอังคารเริ่มที่สูงทั้งคู่ หลัง 100 วัน โลกอยู่ที่ 98.63 ดาวอังคารอยู่ที่ 52.07 องศา ตำแหน่งหลัง 100 วัน วาดวงโคจรและทำเครื่องหมายที่ จุด60 องศาโลกและ 52.07 ดาวอังคาร เมื่อลากเส้นจากโลกไปดวงอาทิตย์และลากจากโลกไปดาวอังคาร วัดมุมระหว่างเส้นจากโลกไปดวงอาทิตย์และจากโลกไปดาวอังคารด้วยไม้เช็คเกอร์ นี่คือผลที่ได้จากการทำกิจกรรมค่ะ เมื่อเราให้ยืนอยู่ระหว่างขอบตะวันออกและขอบตะวันตก และระบบตำแหน่งของมนุษย์ของเรานะคะ ก็คือ เราจะระบุตำแหน่งของดาวอังคารลงบนแผนภาพวงโคจรของดาวอังคารที่กำหนด เมื่อมีมุมห่าง 90 องศาไปทางตะวันตก พร้อมบันทึกค่ามุมห่างและทิศทางของมุมห่าง 2. นำแผงจำลองท้องฟ้ามาวางซ้อนบนแผนภาพในข้อ 2 โดยใช้ตำแหน่งผู้สังเกตอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับโลกบนแผนภาพวงโคจรของดาวอังคารดังรูป จากนั้นหมุนแผงจำลองของท้องฟ้า ระบบตำแหน่งของดาวอังคารเมื่อมีมุมห่าง 90 องศาไปทางตะวันตก หากมุมห่างของดาวอังคารจากโลกเป็น 90 องศา ไปทางตะวันตกจะอยู่ที่ 90 องศาจากโลกบนวงโคจรของดาวอังคาร ทิศทางของมุมห่างคือจะห่างที่ทิศตะวันตก ซึ่งหมายถึงดาวอังคารจะอยู่ทางทิศตะวันตกของโลกในวงโคจร การใช้แผงจำลองท้องฟ้า วางแผงจำลองท้องฟ้าให้ตำแหน่งผู้สังเกตหรือโลกของเรานั่นเอง ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับโลกบนแผนภาพวงโคจรของดาวอังคาร เมื่อหมุนแผงจำลองท้องฟ้าโดยให้โลกเป็นจุดหมุน ช่วงเวลาเช้ามืดดาวอังคารจะปรากฏในทิศตะวันตก ช่วงเวลาเที่ยงวันดาวอังคารจะปรากฏตรงข้ามกับดวงอาทิตย์จะอยู่ในทิศตะวันออก ช่วงเวลาหัวค่ำดาวอังคารจะปรากฏอยู่ในทิศตะวันตก หรือตามการหมุนจากตำแหน่งเช้ามืด